สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องพี่แพรวากับน้องเอ๋ย วันนี้จะมารีวิวครอบครัวของ ลิสเติลมอนเตอร์ ถ้าใครกดเข้ามาแล้ว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้ากดแล้ว กดยัง ถ้ากดแล้วเราไปดูกันเลย น้องคนนี้ชื่อว่าจูออน เขาเป็นคนที่ขี้โมโหมากเลย ถ้าทำอะไรให้เขาไม่พอใจเนี่ย เขาก็จะโมโหนี่เห็นไหม เขาโมโหอีกแล้ว เขาอะขี้โมโหมากเลย และเขาอะก็ขี้แงด้วย เขาทั้งซนทั้งขี้โมโหเลย <laughs> ร้องไห้เลย แล้วก็ น้องคนนี้ชื่อว่าซัมเมอร์ เขาอะเป็นคนที่ชอบเล่นตลกอยู่ตลอดเวลา เขาชอบทำให้บ้านเราอะมีแต่ความสดใส แล้วเขาอะก็ขี้แงเหมือนจูออนเลย ดูสิร้องไห้อีกแล้ว <laughs> และพี่คนนี้ชื่อว่า พี่มารี เป็นพี่สาวของฉัน เขาอะขี้บ่นแล้วก็ขี้ แบบทำอะไรไม่พอใจเขา เขาก็จะดุนะคะ เขาอะชอบว่า ถ้าเราทำอะไรตกนิดหน่อยเขาก็จะว่านะคะ แล้วเขาอะก็ชอบดีใจเวลาเขาทำอะไรสำเร็จ เช่นเขาชอบห่อของขวัญเขาก็จะห่อได้ ส่วนคนนี้ ชื่อว่าพี่มาเบ เขาเป็นคนที่ขี้สงสัย ขี้สงสัยตลอดเวลา เห็นนู่นเห็นนี่ก็บอกว่านั่นคืออะไร นี่คืออะไร เขาอะขี้สงสัยมากเลย <laughs> แล้วเขาอะก็เป็นคนที่ตะกะมาก เขาชอบ หิวตลอดเวลาหิวทั้งวันทั้งคืน และนี่ก็คือตัวฉัน ลิสเติลมอนเตอร์ ฉันมีนิสัยที่ติดเกม แต่ว่าฉันก็ไม่ได้ติดเกมตลอดเวลา แต่ฉันก็ช่วยเลี้ยงน้องนะ แล้วก็